สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องอีเจแล้วค่ะ
เจอเจอกับเราเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้อีททำเมนูอ่อมไก่ใส่ผักค่ะ อ่อมไก่ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่ผักแซ่บๆเลยจ้ะ น้ำปลาร้านัวๆนะคะ น้องต้นข้าวไม่พูดร่ำพำเพลงแล้วค่ะ น้องต้นข้าวได้หมูแดดเดียวนะคะ มาค่ะ ก่อนจะกินอีทก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้อีทกับน้องต้นข้าวด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ ฝากกดถูกใจให้ด้วยจ้า มาค่ะ มากินข้าวด้วยกัน นี่ค่ะอ่อมผัก อือหือ นี่ค่ะอ่อมผักแซ่บๆเลยค่ะเนี่ย อืม ค่ะ เยอะๆเลยจ้า นี่ใส่ผักเยอะๆแซ่บค่ะ คำแรกกินเผื่อพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆอ่าเพื่อนๆชาวที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศด้วยนะคะ นี่ค่ะ อีกินเผื่อทุกท่านค่ะ นี่ค่ะ อืม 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 เออ
ถ้าไม่ถึง
ขออนุญาตฉีกหมูให้น้องต้นข้าวก่อนนะคะ แล้วก็ทำเป็นคำๆอย่างนี้ลูก ข้าวติดมือนิดนึง กินกับข้าวสวยนะคะวันนี้ มาค่ะ มาแซ่บด้วยกันค่ะ แซ่บๆเลย นี่ค่ะ อร่อยมาก
อืม ชอบอร่อยอืม แม่
จ้า
อันเหนียวเหนียวเนาะมันอร่อยมาก
จ้า
อร่อยนะคุณผู้ชม นะคะมารักมาใหม่ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
อืม แบบ นัวมากค่ะ นัวน้ำปลาร้า หอมหอม อืม
มีข้าวติดมือไหมอ่ะ จะร้อนจะร้อน
หมูแดดเดียวทำเองค่ะ อืม อร่อยลูก นี่ค่ะ ที่ชอบกินผักนะคะ ไก่ไว้ที่หลังค่ะ เวลาอ่อม อ่อมนี่ชอบอ่าใส่ผักเยอะๆ แล้วก็หาแนวแต่ผักค่ะ อร่อย <laughs> เนื้อไก่หรือว่าเนื้อ ใส่เป็น ใส่เป็นให้รสหวานค่ะ แต่ชอบกินผัก น่ากิน อืม น่ากินมาก กินเลย
เราไม่ชอบอันนี้อ่ะ
อืม
เราชอบแต่
อืม
เราไม่ชอบอันนี้
อืม
เราชอบแต่
นี่ค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลาย อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวได้กินต่อนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้อีกกับน้องต้นข้าวก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ